เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ชมวิวธรรมชาติจากสันเขื่อน สูดอากาศยามเช้า ที่นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนที่นี่รับน้ำที่ไหลบ่ามาจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รับน้ำได้สูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ในเช้านี้ผมตั้งใจมุ่งหน้าเพื่อไปเดินชมวิวของเขื่อนขุนด่าน มีตัวเลือกให้ว่าจะเดินชมวิวด้วยตัวเอง หรือจะเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้า วิวมุมสูงจากสันเขื่อน สามารถมองเห็นวิวได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา จะเห็นวิวของแนวทิวเขาและผืนน้ำในเขื่อน กับฝั่งด้านประตูระบายน้ำที่จะสามารถมองเห็นการปล่อยน้ำออกจากเขื่อน และวิวของชุมชนใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชล เวลาโดนแสงอาทิตย์ยามเช้า จะสะท้อนเป็นแสงสีทองตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้า เมื่อมองแล้วทำให้จิตใจปลอดโปร่ง ทำให้ร่างกายสดชื่น สุขภาพจิตดีแจ่มใส รู้สึกคุ้มค่าที่ต้องตื่นในตอนเช้า ผมชอบมองออกไปกว้างๆ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมชอบมองท้องฟ้า น้ำ ภูเขามากที่สุด มันทำให้เรารู้สึกสงบ ได้คิดถึงใครบางคน ทำให้เราสงบต่อวันที่น่าเบื่อหน่าย อาจจะได้นึกถึงบางเรื่องได้ จะได้มองว่าเป้าหมายที่เรามีนั้นเป็นไปได้ เราจะรู้สึกมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมากขึ้น หรือมันจะทำให้เรารู้สึกอยากจะตั้งเป้าหมายอะไรขึ้นมาสักอย่าง ทุกครั้งที่มองไปมันดูสวยงาม จัดวางอย่างลงตัว ช่วยให้ผ่อนคลายจิตใจได้